โอเคนะครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับสำหรับอันนี้เป็นการเฉลยPAT 1เรื่องตรรกศาสตร์บ้างนะ พี่ไม่ค่อยเฉลยจากตรรกศาสตร์เท่าไหร่นะคลิปนี้ก็เลยเอามาทบทวนให้น้อง เรียกว่าเกี่ยวกับโจทย์ตรรกศาสตร์ที่ออก PAT 1ปีล่าสุด ต้องบอกว่าคือตรรกศาสตร์เนี่ยหลังๆเนี่ยมันก็จะออกแนวอย่างเงี้ยข้อหนึ่งตลอดคือให้ประพจน์เป็นจริงเป็นเท็จถามถูกผิดอย่างเงี้ยซึ่งต้องบอกว่าง่าย แล้วก็ง่ายมาหลายปีแล้วด้วยนะครับ อันนี้ก็ปีล่าสุดก็ยังง่ายก็ยังคงความง่ายอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกัน ต้องบอกว่าเขาให้ PQ เป็นประพจน์โอเคไม่มีปัญหานะครับ แล้วเขาบอกว่าทั้งก้อนนี้เลยเนี่ยเป็นอะไร เป็นจริงใช่ไหมโอเคจะได้เป็นจริงแล้วถามว่าพิจารณาข้อความกขคถูกผิดกี่ข้ออะไรยังไง เดี๋ยวว่ากันอ่ะขั้นแรกเลยนะ เริ่มจากตรงนี้ก่อน เขาบอกอันนี้เป็นจริง เดี๋ยวพี่ขอมาลอกข้างล่างก่อนจะได้เห็นชัดๆนะ not p และกับ p แล้ว q ใช่ไหม not p นะครับ แล้วก็และกับนะครับ แล้วก็ p แล้ว q เขาบอกว่าอันนี้ออกมาเป็นจริงใช่ไหม เป็นจริงนะ เป็นจริงคือตัว t ฮะคือ true ถูกไหม true คือเป็นจริงนะครับ ก็ใส่ตัว t นี้ไปก่อนนะครับ เวลาเราจะได้แผนภาพอย่างนี้ถูกปะ พอมันเป็นจริงเนี่ยน้องค่อยๆคิดละเฮ้ย ถ้าและกันเนี่ยและออกมาเป็นจริงแสดงว่าต้องเป็นอะไรทั้งคู่รู้ปะ ถ้าและกันออกมาเป็นจริงต้องเป็น เรียกว่าต้องเป็นจริงกับจริงถูกไหมจริงกับจริงถูกไหมอันนี้พี่จงใจเขียนแต่ให้มันตรงกับตัวนี้นะเห็นปะเขียนให้มันตรงกันนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ก็แสดงว่าถ้าเป็นตามรูปเนี้ยนะไอ้ not p ต้องเป็นอะไร not p ต้องเป็นจริงใช่ไหมแสดงว่าเราแอบทดไว้ก่อน พี่ขอทดตรงไหนดีทดว่า ทดตรงนี้นะครับ คือแสดงว่า not p เนี่ยมันต้องเป็นจริงถามว่ารู้ได้ไง เพราะว่าตำแหน่งมันตรงกันถูกไหม การที่ not p เป็นจริงเนี่ย p เฉยๆเนี่ยต้องเป็นเท็จถูกป่ะ อันนี้ไม่งงนะ เพราะว่านิเสธของเท็จได้จริงไงถูกไหมเอออันนี้ไม่มีอะไรคือแบบกลับไปกลับมาธรรมดา เพราะงั้นพี่ขอแอบเขียนว่า เพราะงั้นเนี่ย p ต้องเป็นเท็จ โอเคไหม พอพี่รู้ว่า p เป็นเท็จเนี่ยพี่จะไปต่อตรงนี้ได้น้อง ก็คือว่าเราจะรู้แล้วอ๋อไอ้จริงเนี่ยนะจริงที่เกิดจากการถ้าแล้วเนี่ยแท้จริงแล้วเนี่ยมันมาจากการที่เรารู้ว่า p ตัวนี้เป็นเท็จน้อง เออเรารู้ที่เป็นเท็จแล้ว แต่ประเด็นคือ q น้องรู้ไหมว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ เรารู้ไหมค่อยๆคิดค่อยๆคิด คือถ้า q เป็นจริงเนี่ยถ้า q เป็นจริงมันจะกลายเป็นถ้า q เป็นจริงนะมันจะเป็น false แล้วจริงใช่ไหม ซึ่งได้จริงอยู่ดีถูกต้อง แต่ถ้า q เป็นเท็จล่ะ q เป็นเท็จสมมติ q เป็นเท็จนะ ถ้า q เป็นเท็จก็มันจะเกิดเหตุการณ์นี้เนาะ เท็จแล้วเท็จก็ได้เลยอยู่ดี ก็ได้จริงอยู่ดี แสดงว่าก็ยังสอดคล้องอยู่ดี นั่นแปลว่าอันนี้เป็นการบอกว่า q เป็นอะไรก็ได้ เป็นอะไรก็ได้ อะไรก็ได้ นี่เป็นการสรุปแบบนี้เลยนะ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าน้องทำข้อสอบเก่ามาข้อสอบ entrance มาก็จะมีอย่างเงี้ยบ่อยๆอยู่แล้ว คือเป็นการที่เราไม่รู้ครบทุกตัว แต่ทำข้อสอบข้อนั้นๆได้แน่นอน เพราะงั้นสรุปว่าอะไร เดี๋ยวพี่ขอสรุปนิดนึงก่อนนะ จะช้าๆ จะได้เผื่อใครมาดูทบทวนย้อนหลังจะได้แบบใครที่หลงลืมไปแล้วจะได้เออเริ่ม get ละ สรุปคืออะไรน้อง สรุปนั่นแปลว่า P เนี่ยเรารู้ว่า P เป็นเท็จแน่ๆ แต่ Q เนี่ย ไม่รู้น้อง เห็นปะ ไม่รู้ คือมันเป็นได้ทั้งจริงและเท็จทันไหม นั่นแสดงว่าอะไร แสดงว่า ข้อนี้เราก็ใช้เท่าที่มีไปก่อนนะคือบางคนจะแยกกรณีเป็นถ้า Q เป็นจริงจะเป็นไง Q เป็นเท็จเป็นไงก็ได้แต่พี่ไม่แยกเพราะว่าพี่รู้มันมักจะจัดรูปได้นะครับข้อกอไก่มาดูข้อกอไก่เลยนะครับปึ๊บนะขอดูกอไก่พี่ขอเขียนตรงนี้จะได้แบบเห็นชัดๆเนาะขอลอกโจทย์มาใหม่นิดนึงก่อน กอไก่คืออะไร not p แล้ว q ใช่ไหมโอเค not นิเสธ p แล้วก็ q นะครับแล้วก็อะไรต่อ not p แล้ว q แล้วก็แล้วกับ p แล้ว not q โอเค แล้วนะครับกับ p แล้ว not q ก็กวนๆดีกลับไปกลับมาอ่ะทีนี้หน้าที่น้องคือการแทนไปก่อนครับน้องแทนก่อน น้องเจอ p ตัวไหนใส่เท็จไปเลยครับเจอ p ตรงไหนเจอตรงนี้ใส่เท็จไปเลยถูกไหมใส่เท็จไปเลยนะครับ เจอนี้ใส่เท็จไปเลย มันจะกลายเป็นนิเสธของเท็จนะครับแล้วก็ q ย้ำอีกรอบนะคือ q พี่ไม่รู้เป็นจริงหรือเท็จพี่ก็ค้างไว้ไม่เป็นไรถูกปะไม่รู้ไม่เป็นไรไม่มีปัญหานะครับอย่าเพิ่งไปตื่นเต้นเฮ้ยพี่ไม่รู้ทำไม่ได้ไม่ใช่ค่อยๆทำใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวมันก็ได้เองถูกไหมใจเย็นมันทำได้อยู่แล้วนะครับ ปุ๊บอย่างนี้อันนี้ไม่งงนะพี่แค่แทน p เป็นเท็จน้องตอบพี่นิดหนึ่งนิเสธของ false หรือนิเสธของเท็จเนี่ยได้อะไรนิเสธของเท็จได้จริงถูกไหมจริงแล้ว q ถูกไหมจริงแล้ว q เนี่ย แต่ประเด็นถ้าใครยังแม่นตรรกศาสตร์อยู่ ถ้าตัวหน้าเป็นเท็จเมื่อไหร่เนี่ยได้อะไรเสมอรู้ป่ะ ถ้าตัวหน้าเป็นเท็จเมื่อไหร่ได้จริงเสมอโอเคป่ะ ใครที่งงทบทวนตรงนี้ไปนะครับเขียนว่าถ้าเท็จแล้วจริงนะครับอย่างนี้ได้จริงเท็จแล้วเท็จก็ได้ จริงเหมือนกันนั่นแสดงว่าถ้าข้างหน้าเป็นเท็จนะข้างหลังไม่ต้องสนใจเลยออกมาได้จริงเสมอนี่เลยที่มาว่าทำไมถึงไม่รู้ Q ก็หาได้ว่าเป็นจริงถูกปะ และยังไม่จบนิดหนึ่งไหนๆมาขนาดนี้แล้วก็ทบทวนนิดหนึ่งก่อนถ้าจริงแล้วจริงได้จริงอยู่แล้วถูกไหม แต่จริงแล้วเท็จเนี่ยจะเป็นกรณีเดียวที่ได้เท็จ ให้น้องดอกจันไปนิดนึงว่า ให้ไฮไลท์กันไฮไลท์กันอ่ะ กรณีเนี้ยเป็นอันเดียวที่ได้เท็จคือจริงแล้วเท็จเนาะ ถ้าน้องดูดีๆถ้าน้องดูดีๆนะคือถ้าข้างหลังเนี่ย น้องค่อยฟังพี่นะถ้าข้างหลังเป็นจริงเนี่ยถ้าเป็นจริงเป็นจริง ออกมาได้เลยเสมอหรือว่า ออกมาได้จริงเสมอโดยที่ไม่สนใจข้างหน้าด้วยนะทันไหม นั่นแสดงว่าอะไรอันเนี้ย ต่อให้น้องไม่รู้ว่าไปได้เท่าไหร่ไม่รู้สมมติไม่รู้บางคนก็รู้ไปว่าบางคนก็รู้ว่าเป็น not Q นะแต่ว่าช่างมันไม่เป็นไรถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรนะครับก็สมมติไม่รู้ก็เป็นอย่างนี้ ประเด็นคือแค่นี้น้องก็รู้แล้วมันต้องเป็นจริงเสมอเพราะอะไร เพราะถ้าข้างหลังเป็นจริงอย่างที่บอกไปข้างหลังเป็นจริงเนี่ยข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องสนใจมันเป็นจริงอยู่แล้วนะ เขาเป็นจริงอยู่แล้วคือทั้งก้อนออกมาเป็นจริงอยู่แล้วข้างหน้าจะเป็นไอ้ตรงเนี้ยสี่เหลี่ยมเนี่ยน้องจะเป็นจริงเป็นเท็จแล้วแต่เลยหรือไม่รู้ก็ได้ผลออกมาก็ต้องรู้ว่าเป็นจริงอยู่ดีทันปะเพราะว่ามันฟ้องอยู่ว่าถ้าข้างหลังเป็นเท็จเอ้ยโทษข้างหลังเป็นจริง ไม่ว่าข้างหน้าเป็นอะไรก็ออกมาเป็นจริงหมดเลยถ้าท่าแล้วนะครับย้ำว่าต้องท่าแล้วนะและหรือไม่เกี่ยวนะโอเคปะงั้นแสดงว่าข้อกอไก่เนี่ยจริงเสมอเลยไม่มีทางเป็นเท็จได้แม้แต่น้อยเลยนะครับเพราะข้อกอไก่ถูกหรือผิด เขาบอกข้อกอไก่เนี่ย เป็นเท็จไม่ใช่เนาะไม่ใช่เท็จต้องบอกต้องเป็นจริงโอเคปะนั่นแสดงว่ากอไก่เนี่ยผิด แต่การที่กอไก่ผิดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นน้องตัด choice ได้เลยครับ choice นี้ตัดทิ้งละปุ๊บจบเลย choice นี้ก็ตัดทิ้งถูกปะ choice นี้เดี๋ยวพี่ตัดทิ้งอย่างนี้ดีกว่า ตัดทิ้งตัดทิ้ง ตัดทิ้ง 3 choice แล้วนี่คือความมหัศจรรย์ของการข้อสอบ choice ถ้าน้องทำก็ข้อกอไก่ได้ข้อเดียวในห้องสอบนะ น้องก็เดาได้ถูกไหมอย่างน้อยน้องเดา2ใน5แล้วอะมันไม่ใช่เดามั่วๆแล้วถูกป่ะมันตัดไปได้เยอะเลยนี่คือข้อดีของความที่เป็นข้อสอบ PAT 1แล้วเป็น choice อยู่เนาะอ่ะมาดูขอไข่ต่อครับนะขอไข่ต่อ ขอไข่บอกว่าอะไรนะครับเดี๋ยวขอลอกโจทย์ใหม่อีกรอบนึง P ก็ต่อเมื่อ Q และ not Q โอเค ขอไข่นะครับเขียนตรงนี้แล้วกัน P ก็ต่อเมื่อนะครับ Q และ not Q นะครับอย่าลืมเราไม่รู้ว่า Q เป็นอะไรแต่รู้ว่า P เป็นเท็จถูกไหม P เท็จป่ะวะลืม เท็จโอเคนะครับเท็จนะ โอเคแล้วก็อันเนี้ยน้องตอบพี่นิดนึงก่อน Q และ not Q เนี่ยคือพี่ไม่รู้หรอกว่า Q เป็นจริงหรือเป็นเท็จแต่ว่าถ้าตัวมันเองและกับนิเสธตัวมันเองน้องว่าเกิดอะไรขึ้น ลองค่อยๆดูใครมองไม่ทันลองค่อยๆดูค่อยๆคิดว่าถ้า Q เป็นจริงน้องว่านิเสธ Q เป็น เท็จถูกไหมแต่ถ้า Q เป็นเท็จเนี่ยนิเสธ Q ต้องเป็นจริงเสมอ พูดง่ายๆว่าน้องไม่รู้หรอก Q จะเป็นอะไรก็ตามแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นอะไรและกันอย่างเงี้ยเกิดขึ้นกรณีเดียวคือเป็นเท็จเสมอทันไหม เอ้ยอันนี้ก็ต่อเมื่อลืมไปเป็นเท็จเสมอโอเคปะ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าและกันเนี่ยมันเป็นนิเสธกันมันยังไงต้องมีตัวนึงที่เป็นเท็จอยู่แล้วถูกปะเพราะงั้นไปต่อครับ เท็จหรือว่า false ก็ต่อเมื่อ false เนี่ย ก็ต่อเมื่อเนี่ยถ้าเหมือนกัน นะครับออกมาได้จริงหรือเท็จจำได้ปะ ได้เป็นจริงเลยโอเคปะจริงเสมอ นั่นแสดงว่าข้ออะไรข้อขอไข่ถูกหรือผิดเรามาดูกัน ขอไข่เขาบอกอันนี้มันจริงก็จริงถูกต้องนะครับข้อขอไข่ถูกต้องนั่นแสดงว่าข้อนี้ผิด โอเคปะ จบเลยน้องข้อนี้ตอบข้อ3ได้เลยโดยที่น้องไม่ต้องทำคอควายด้วยซ้ำทันปะนี่คือความแบบเขาเรียกเป็นประสบการณ์ในการทำข้อสอบนะครับแต่ว่าในห้องสอบเพื่อความชัวร์น้องจะทำข้อคอควายไปด้วยก็ไม่เป็นไรโอเคไหมไม่เป็นไรเลยอ่ะมาดูข้อคอควายก่อนนะครับ P และ Q แล้ว Q โอเค ข้อคอควายนะครับเขาบอกว่าตรงนี้น่าจะพอมั้งไปที่ข้อนี้แล้วกัน คอควายเฮ้ยลืมอะไรวะ P แล้วนะขอโทษ P และ Q โอเค P และ Q แล้ว Q P และ Q แล้ว Q โอเคมา น้องจะรู้ว่า P เนี่ยเป็นเท็จถูกป่ะ เอ้ยเท็จแล้ว Q ถูกไหมเท็จแล้ว Q เอ้ยไม่ใช่แล้วและดิโทษทีเท็จและ Q แล้ว Q โอเคละ ประเด็นคืออะไร โชคดีเหลือเกินที่มันเป็นเครื่องหมายและถูกป่ะ เครื่องหมายและเจอ false ได้เลยถูกป่ะ false และกับใครก็ได้ false หรือได้เท็จเสมอถูกไหมได้เท็จไปเลยนะทั้งก้อนเนี้ยได้เป็นเท็จเลย แล้วก็เท็จแล้วก็แล้วกับ Q โชคดีอีกแล้วพี่บอกไปแล้วว่าถ้าข้างหน้าเป็นเท็จจบเลยทันทีเพราะอะไรน้องมาดูตารางนี้นึง ถ้าข้างหน้าเป็นเท็จ ผลออกมาเป็น จริงเสมอนั่นแสดงว่าข้างหลังเนี่ยน้องไม่รู้ Q ว่าเป็นอะไรก็รู้แล้วว่าเป็นจริงเสมอเพราะข้างหน้าเป็นเท็จทันไหมมันเลยได้จริงเสมอ นั่นแปลว่าข้อขอไข่ต้องบอกว่าเป็นจริงเสมอถูกหรือเปล่าเอ้ยโทษข้อคอควายเป็นจริงเสมอถูกต้องแสดงว่าข้อนี้ก็ถูกต้องเลยตอบขอไข่คอควายถูกกอไก่ผิดด้วยประการฉะนี้ถามว่ายากไหมง่ายมากที่สุดในล้านโลกนี้แล้วถูกปะอันนี้พี่จงใจพูดให้ช้าๆและน้องได้ทบทวนเนื้อหาแล้วก็ระลึกความหลังไว้ด้วยนะครับก็ตรรกศาสตร์เป็นบทที่ควรเก็บมากๆย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับเซตตรรกศาสตร์ไม่ได้ยากแล้วสมัยนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันครับโอเคนะครับ